สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูการเปลี่ยนลูกหมาก ATV นะครับ เป็นลูกหมากในตำแหน่งคันชักคันส่ง ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนก็ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู มันหลวมมันให้ตัวได้นะครับ เรียกว่า หลวมมากเลยครับ แบบนี้มันจะทำให้เรา control รถไม่ได้ครับ การถอดก็ ใช้ประแจนะครับ ถอดออกมา แล้วก็ ฝั่งนี้ครับ ธรรมดาของรถใช้งานครับ มันก็จะมี สึกหรอบ้างเป็นธรรมดาครับ ตัวนี้คือแบบ เป็นตัวที่หลวมมากเลยนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้จะทำให้เรา ควบคุมรถไม่ได้ครับ เวลาเปลี่ยนเราก็วัด ระยะคร่าวๆเอาไว้ครับ เพื่อเวลาไปใส่เราตั้งศูนย์มันจะได้ ตั้งไม่ยากครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ตัวใหม่ที่สั่งมาเปลี่ยนนะครับ จะมีความแน่นครับ เวลาเปลี่ยนก็ถอดเปลี่ยนกันยังไงครับ สองฝั่งครับ นี่นะครับ ใช้ประแจจับไว้ครับ แล้วก็ ขันออกครับ เราก็ใช้ตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบเข้ากับที่เดิมครับ นี่นะครับ แน่นๆเลยครับ ไม่หลวมไม่คอนนะครับ แล้วก็นำกลับมาประกอบเข้าที่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะต้องทำการตั้งศูนย์อีกทีนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะมาทำคลิป การตั้งศูนย์ล้อให้ชมนะครับ ตอนนี้ล็อกให้แน่นไปก่อนครับ โอเคครับ รถมันก็จะเลี้ยวได้นะครับ นี่ ตัวที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่จะไม่รวมแล้วครับ ส่วนตัวเก่าอีกฝั่ง เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนให้หมดให้เหมือนกันนะครับ ครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ